เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ MadamPam ก็จะมาแต่งหน้าแล้วก็ออกไปอัดรายการทีวีของ Workpoint นะคะ และวันนี้เนี่ยขอบอกไว้เลยว่าขอหน้าแน่นหน้าสวยแล้วก็สวยเหมือนดาราดังนั้นวันนี้ไปดูกันเลยค่ะว่า MadamPam จะแต่งแนวไหน และก่อนที่เราจะแต่งหน้ากันในวันนี้นะคะ เราก็มาใช้นี่เลยค่ะ ครีม ACOLAB ซึ่ง MadamPam เนี่ยขอบอกไว้เลยว่าตัวนี้เนี่ย MadamPam ใช้แล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่า happy มากทาเช้าทาเย็นหน้าดูใสดูสวยเห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยหน้าใสแบบดาราแล้ว ดาราส่วนใหญ่หน้าเขาเป็นสิวไหมไม่เป็นค่ะ หน้าเขามีริ้วรอยไหมไม่มีค่ะ ดังนั้นตัวนี้ค่ะ ACOLAB ช่วยได้ค่ะเอาล่ะและก่อนอื่นนะคะ เราจะมาใช้ ACOLAB Miracle System ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเกาหลี ซึ่งแบรนด์เนี่ยเขาผลิตมาจากเกาหลีเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสาวๆเกาหลีเนี่ยเราเห็นไหมคะว่าหน้าเขาเนี่ยเนียนละเอียดอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นไปได้ เพราะว่ากรรมพันธุ์ของเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งคนที่ผิวเรียบ และคนที่ผิวเนียนตั้งแต่กำเนิด หรือคนที่ผิวหยาบกร้านตั้งแต่กำเนิดแต่ MadamPam ค่ะหยาบกร้านตั้งแต่กำเนิดวันนี้เราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อให้หน้าใสหน้าสวยเหมือนดาราค่ะ เปิดมาเนี่ยครีมจะมีความกลิ่นหอม และที่สำคัญค่ะนี่มีช้อนตักค่ะ ไม่ใช่ตักใส่ปากนะคะอ่าตักไปค่ะ ทาไปทั่วใบหน้าอ่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ วิธีใช้นะคะ ก็แค่ว่าทำความสะอาดใบหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ทาทุกเช้าและก่อนนอนนะคะ ตอนเช้าอาจจะทาบางหน่อยตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะทาหนาหน่อยเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็บำรุงเข้าสู่ผิวได้อย่างชัดเจนค่ะ และที่สำคัญค่ะ ใครที่มีปัญหาว่าผิวแห้งมาก แห้ง แห้งมากเลยค่ะแม่ขาแห้งพอกับมดลูกเลย <laughs> ก็ทาครีมตัวนี้ได้นะคะยกเว้นนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เฉพาะใบหน้าไม่ได้ทาที่มดลูกนะคะเอาทาไปค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวและรอยแผลเป็นบนใบหน้าแนะนำเลยค่ะ ACOLAB ตัวนี้เนี่ยช่วยได้จริง ๆ เพราะว่าหลายคนเนี่ยสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ของเกาหลีเนี่ยจะช่วยสาวไทยได้เหรอคะ ช่วยได้ค่ะ เพราะตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติหลายตัวมากทำให้ฟื้นฟูผิวได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ อ่าหลังจากทาครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหารอยย่นรอบดวงตา รอยย่นระหว่างร่องน้ำหมาก หรือรอยย่นตรงไหนก็แล้วแต่บอกไว้เลยค่ะ ทาทั่วใบหน้าและก็ทั่วลำคอเนี่ยทำให้รอยย่นเนี่ยกระจางแล้วก็ค่อยๆจางไปนะคะ แต่ควรใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อจากนั้นค่ะลงรองพื้น ลงรองพื้นวันนี้เราเลือกใช้ผิวสีแทนๆนิดนึงเราจะได้เข้ากล้องแล้วเนียนๆฉ่ำๆนะคะ ทาไปค่ะลูบๆไป แต่ถามว่าถ้าอยากสวยแบบดาราเกาหลีเนี่ยดาราเกาหลีก็เห็นปะแทบจะไม่มีรอยสิวรอยแผลเป็นเลย เพราะอะไร เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มาจากเกาหลีแล้วได้รับความเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง และ ACOLAB เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส สาวๆเกาหลีนิยมใช้กันอย่างมาก เพราะบางทีเนี่ยครีมหลายๆตัวเนี่ยไม่ได้ผ่านการรับรองหรือผ่านการใช้งานโฆษณาเกินจริงแต่อันนี้เนี่ยเราใช้เองเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันโอเคนะคะแล้วก็ดีมากเลยซึ่งทำให้แบรนด์นี้เนี่ยครองใจสาวๆหลายคนนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้เนี่ยน่าลองเป็นอย่างยิ่งอ่ะกดกดกดไปค่ะแล้วใครที่มีรอยสิวรอยแผลเป็นนะคะมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นรวมถึงรอยคล้ำบนใบหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นรอยคล้ำจากการอดนอนหรือรอยสิวรอยแผลเป็นที่มีจากการบีบสิวหรือรอยแผลเป็นที่คล้ำจากการเป็นสิวอักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่ผ่านการบีบการขย้ำหรือการทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็สามารถหายได้ด้วยนี่เลยค่ะ ACOLAB MadamPam ขาแล้วถ้าเกิดว่าใช้เนี่ย ACOLAB Miracle System แล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เราสวยเหมือนดาราล่ะคะ MadamPam บอกไว้เลยค่ะดาราเนี่ยเขาทำผิวให้สวยแล้วก็แต่งหน้าแล้วช่วยให้หน้าเนี่ยดูสวยดูเป๊ะขึ้นหลายๆคนถามว่า ACOLAB ช่วยให้แบบว่าสวยแบบดาราแบบไหนล่ะคะน้องคะอันนี้เนี่ยช่วยได้แต่เฉพาะเรื่องผิวพรรณและการดูแลร่างกายเท่านั้นแต่เราจะบอกว่าบางคนอาจจะคิดไปไกลว่าบางทีใช้แล้วอุ้ย MadamPam ขาใช้แล้วตาจะโตจมูกจะโด่งหน้าจะเป๊ะหน้าจะแน่นเหมือนดาราเลยใช่ไหมคะเอออันนั้นน้องเข้าใจผิดนะคะอันนี้ช่วยได้ด้วยการดูแลผิวเท่านั้นนะคะย้ำว่าผิวเท่านั้นนะคะไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนโบท็อกนะคะออกฤทธิ์ให้ผิวสวยค่ะไม่ได้แบบว่ายุบกรามเสริมจมูกทำตาสองชั้นอะไรอย่างนี้แบบสาวเกาหลีไม่ใช่ค่ะอันนั้นเนี่ยเป็นทุนทรัพย์ส่วนตัวนะคะต้องแยกแยะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราขอบอกไว้เลยว่าวันนี้เราทาแป้งฝุ่นถามว่าทาแป้งฝุ่นเพราะอะไรเพราะดาราส่วนใหญ่อ่ะจำไว้นะคะเขาทาแล้วเนี่ยเขาไม่ใช้แป้งเค้กกันนะคะเขาทาแป้งฝุ่นกันเพื่อที่ว่าให้หน้าเนี่ยสวยเนียนเรียบมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะอ่ะดูแล้วเห็นไหมความเงาวาวมาจากไหนคะ MadamPam ขาเงาวาวมาจากนี่เลยค่ะ ACOLAB ค่ะทำให้เราเนี่ยหน้าใสหน้าเนียนหน้าเป๊ะมากยิ่งขึ้นค่ะเอาล่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาใช้แปรงขนมอยช้างแมมมอสในการแต่งหน้าดาราของเรานะคะเราจะเป็นดาราใหญ่นะคะวันนี้อ่ะถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้อง shading เอาล่ะเราจะบอกเลยเลยนะคะถ้าหน้าเราเนี่ยแต่งหน้าไปเนี่ยถ้าสวยเป็นทุนเดิมเหมือนเบลลงเบลล่าเหมือนดาราคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาก็สวยกันเป๊ะขนาดนั้นแล้วนะทาเลยก็สวยแต่ถามว่า MadamPam ล่ะคะรอดไหมอืมไม่รอดอะเรามาใช้สีที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย shading นิดหนึ่งเพื่อให้ความเนียนๆบนใบหน้านะคะให้มี shading นิดนึงถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ยโดนแสงโดนไฟเยอะๆอย่างเงี้ยหน้าพังไม่รอดนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ย MadamPam เนี่ยไปไหนเขาบอกว้ายดาราโอ้ MadamPam เป็นดาราเลยค่ะคุณขาก็จะเบาไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรคะรูปเราเนี่ยต้องอยู่กับสื่อมวลชนอีกนานบางทีเนี่ยบางคนมาขอถ่ายลงถ่ายรูปเราก็ต้องหน้าสวยถูกปะอย่างน้อยๆเนี่ยแกจมูกไม่โด่ง พูดถึงแกจมูกไม่โด่งรถพยาบาลมาเลยค่ะ อ่ะต่อจากนั้นนะคะเราก็ปัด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 ไปนะคะเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไม่มีแกนจมูกโด่งหน้าเราแบนแต่แต่เราก็ต้องใช้เมคอัพในการช่วยนะคะแต่สาวเกาหลีเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าเขาเนี่ยมีทุนมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะหมดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ที่รู้ๆนี่สภาพผิวค่ะจัดเลยค่ะครีม ACOLAB ทำให้ผิวคุณเนี่ยเนียนนุ่มและชุ่มชื่นเหมือนสาวเกาหลี <laughs> วันนี้ดิฉันจะแต่งหน้าเสร็จแล้วฉันจะชื่ออะไรคะน้องคันแตฮีค่ะ โดนะคะนี่นี่พอเข้ากล้องเนี่ยพอเจอฟองเจอไฟเนี่ยเราก็ต้องเป๊ะถูกปะล่ะเราไม่ได้มีทุนความสวยเยอะไงเราก็ต้องใช้แบบว่าเมคอัพช่วยนะคะแต่ถ้าอยากให้ผิวดูดีและผิวดูสวยดูใส ACOLAB เท่านั้นบอกไว้เลยผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยได้รับการไว้วางใจจากสาวเกาหลีเยอะมากแล้วตอนนี้เนี่ยเขามาขายในเมืองไทยแล้วของแท้ค่ะคุณขานี่นี่นี่ดูด้วยนะระวังของปลอมนะเปิดกล่องมาเนี่ยพอแกะสติ๊กเกอร์แล้วเนี่ยจะมีรอยอยู่นะมีรอยรอยอยู่ซึ่งเป็นรอยสี วี โอ ไอ ดี เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าให้ดูเลยว่าเนี่ยแกะแล้วจะไม่สามารถแบบว่าปิดใหม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยของปลอมเนี่ยไม่มีอย่างนี้แน่นอนนะคะอันนี้เลิศอ่าเห็นไหมล่ะคะตอนนี้เนี่ย MadamPam เนี่ยเริ่มหน้าเรียวแล้วเพราะว่าอะไรคะอ๋อฤทธิ์จากโบท็อกค่ะไม่ได้คิดไม่ใช่ฤทธิ์จาก ACOLAB นะคะเราบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะหน้าใสหน้าสวยเนี่ยใช้ ACOLAB เนี่ยช่วยได้มากเลยย้ำว่าได้มากเลยนะคะบางทีเนี่ยบางคนบอกว่าอยากสวยเหมือนดาราเกาหลีค่ะแต่ไม่ไปหาหมอเลยนะคะซื้อครีมจากเกาหลีมาทาอย่างเดียวไม่ได้ช่วยค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราอยากจะสวยเหมือนดาราเกาหลีเราก็ต้องมีคิ้วนะคะเพราะดาราเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีคิ้วกันนะคะใครที่ยังไม่มีคิ้วเนี่ยก็ไปหากันซะนะคะแต่ถ้าใครยังไม่มีผัวเนี่ยก็ไปหากันได้นะคะแต่ถามว่าถ้าไปเกาหลีเนี่ยเราต้องได้ผัวกลับบ้านไหมไม่จำเป็นนะคะบางทีเนี่ยเราไปดูทัศนียภาพเฉยๆก็ได้ไม่ต้องใฝ่ฝันถึงว่าเฮ้ยฉันต้องได้ผัวเกาหลีกลับบ้านด้วยถ้าไปเกาหลีทั้งทีอย่าให้เสียเที่ยวถ้าไม่ได้ผัวกลับมานี่คือไปยังไม่ถึง <laughs> อย่างนั้นไม่ใช่ นะคะแต่เราจะบอกไว้เลยว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะมีแฟนเกาหลีเนี่ยก็ไปหากันเอาเองนะคะอันนี้ MadamPam ไม่รีวิวในการหาใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะอะไรคะมาดามมีผัวแล้วค่ะ <laughs> นี่เขียนคิ้วโทนสีน้ำตาลนะคะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาใช้ลิปสติกเนี่ยในการทาตานิดนึงเพราะว่าสาวเกาหลีเนี่ยเขาสวยแล้วก็สุขภาพดีถูกไหมคะจะต้องแบบว่าโทนแบบว่าสวยระเรื่อนิดนึงแล้ว MadamPam เนี่ยจะไปออกรายการทีวีฉันก็ต้องสวยถูกปะล่ะถ้าไม่สวยเนี่ยเขาคงไม่เรียกไปนะคะเพราะอะไรทุนมาดีหรือเปล่าเขาคุยเรื่องชีวิตคู่มีผัว <laughs> คำว่ามีผัวก็คือฉันสวยนะคะอ่ะเราทาลิปสติกไปอย่างนี้อ่ะและหลายคนบอกว่า MadamPam คะแล้วทำไม MadamPam ถึงลองใช้ครีมของ ACOLAB นะคะซึ่งเราจะบอกว่าซีรั่มตัวนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยพัฒนาผิวที่หมองที่หยาบกร้านและที่สำคัญค่ะ MadamPam เนี่ยเป็นสิวบ่อยมากเพราะบางทีเนี่ยแต่งหน้าทุกวันแล้วล้างหน้าไม่สะอาดถูกปะล่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้มันเกิดสิวแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ชอบบีบพอบีบเสร็จปุ๊บมันก็จะมีรอยแผลเป็นแต่ครีมตัวนี้เนี่ยช่วยรักษารอยแผลเป็นบนใบหน้าด้วยรอยแผลหมายถึงว่ารอยคล้ำรอยจุดสีผิวไม่สม่ำเสมอหรือว่าเมลานินที่เราสร้างกันมาเพราะเราเริ่มแก่แล้วนะคะดังนั้นใช้นี่เลยค่ะ ACOLAB เนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยสวยขึ้นได้จริงๆค่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งโทนส้มๆแดงๆกันนิดนึงอ่ะก่อนอื่นนะคะเรามาใช้สีส้มเนี่ยทาไปที่บล็อกตาก่อนนี่ตัวนี้นะคะอ่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บแตะไปที่หางตาค่ะแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้อย่างนี้นะคะอ่ะขยี้ให้ย่อยยับไปเลยค่ะอ่ะไม่ต้องแคร์นะคะเพราะแปรงขนขโมยช้างแมมมอสของเราเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีค่ะ <laughs> นะคะแต่ถามว่าทำไม MadamPam คะ MadamPam เนี่ยทำไมชอบแต่งหน้าเยอะอ่ะเราจะบอกว่าเราชอบแบบว่าแต่งหน้ารวดเดียวแล้วอยู่ทั้งวันแต่ถ้าคุณในกรณีที่ว่าหน้าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องปกปิดเนี่ยคุณสามารถใช้ครีม ACOLAB ตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวคุณเนี่ยสวยและดูดีทำให้คุณเนี่ยไม่มีปัญหาในการใช้งานนะคะบางทีเนี่ยทาครีมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทาแป้งแข็งหรือว่าแป้งฝุ่นเนี่ยคุณก็สามารถสวยได้เพราะว่าอะไรคะลดขั้นตอนไปได้เลยแต่วันนี้เนี่ยเราจะไปออกทีวีไงเราก็ต้องเป๊ะหน่อยปะวะเออเบาได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองอืม อ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราใช้สีแดงๆเนี่ยแต้มไปนะคะบริเวณหางตาแล้วไล่สีนิดนึงไล่เฉดนิดนึงเพราะว่าอะไรแม่ดาราใหญ่ต้องแต่งหน้าให้เป็นต้องแต่งหน้าให้สวยนะคะเพราะตาสองชั้นเรายังไม่ทันได้กรีดนะคะติดแค่สติกเกอร์ตาสองชั้นก่อนนะคะอ่ะแต้มไปค่ะ MadamPam คะแต่งใสๆได้ไหมคะได้ค่ะแต่กูไม่สวยกูก็ไม่แต่งนะคะอ่ะอะไรแต่งก็คือแต่งนะคะถ้าเกิดว่าแต่งแล้วเหมือนไม่แต่งอย่าแต่งมันเลยค่ะเพราะอะไรคะ <laughs> ไม่ได้สวยมาตั้งแต่กำเนิดนะคะอ่ะและหลังจากนั้นค่ะใช้สีน้ำตาลนะคะแตะไปบริเวณหางตาค่ะอย่างนี้อ่าแตะไปแล้วก็ขยี้ขยี้ฟุ้งๆไปวันนี้เราจะแบบว่าเล่นไล่สีแบบว่าโทนเนียนๆกันนิดหนึ่งนะคะแต่งให้เนียนแล้วก็มาเรียนกันใหม่นะคะอ่ะแล้วถามว่าครีม ACOLAB เนี่ยขายกันที่ไหนเราบอกไว้เลยค่ะตอนนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยมีขายแต่ออนไลน์เท่านั้นถามว่าอืมประตูน้ำมีขายไหมคะพารากอนมีขายไหมคะยังไม่มีค่ะดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาอยู่นะคะสั่งออนไลน์ง่ายสุดเพราะว่าอะไรคะเราใช้สีดำนะคะเขียนตาไปยาวๆนะคะเพราะสาวเกาหลีเขาตายาวๆเพราะคันไตฮีเขาตาต้องยาวนะคะเพราะอะไรคิดยาวค่ะคิดยาวว่าจะมีผัวอยู่ที่เกาหลีนะคะ <laughs> อ่ะเราจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณเนี่ยกลัวโรคโควิดนะคะไม่ต้องกลัวค่ะอันนี้เนี่ยซื้อออนไลน์นะคะปลอดภัยกว่าที่จะต้องออกเดินทางไปซื้อเองแน่นอนค่ะดังนั้นไปตามหากันได้เลยเดี๋ยว MadamPam จะทิ้งลิงก์ไว้ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะตามหาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยมันออกมาเยอะแยะมากมายแต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองจาก MadamPam ทำให้คนเนี่ยหน้าด้านอย่าง MadamPam เนี่ยสวยได้คุณหน้าด้านกว่า MadamPam หรือเปล่าคุณก็ต้องสวยได้นะคะแม้แต่คนหน้าด้านแม้แต่ผิวผู้ชายก็ยังสวยได้ดังนั้นผู้ชายและผู้หญิงสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะหน้าด้านขนาดไหนหน้าคุณก็เนียนได้ค่ะ อ่าและหลังจากนั้นนะคะเรามาเพิ่มความแบลด้วย glitter นะคะเพราะว่าเราจะเป็นดาราแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องเป็นแบบว่า girl group เกาหลี <laughs> วันนี้นะคะเราจะเป็นดาราใหญ่ธรรมดาไม่ได้นะคะอายิ้มนะคะให้ตาเป็นพวงๆอย่างนี้นะคะแล้วก็แต้มไปที่ใต้ดวงตาอย่างนี้อ่าตาเราจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยมี dolly eye อะไรอย่างนี้ไงจะได้ดูเด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะเพราะเอาจริงๆเนี่ยถ้าหลายคนเนี่ยยังไม่ได้บำรุงอะไรเลยเนี่ยแพมขอแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราแบบว่า perfect มากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณควรจะดูแลผิวพรรณของคุณอย่างดีเยี่ยมเพราะผิวหน้าคุณมีผิวหน้าเดียวนะคะถ้าเกิดว่าคุณไว้ใจ ACOLAB ให้ช่วยทำให้หน้าคุณเนี่ยอ่อนเยาว์แล้วก็กระจ่างใสเนี่ยคุณสามารถซื้อได้กันช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวแทนจำหน่ายหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งว่าถ้ามีเนี่ยเราจะมาแจ้งใต้คลิปว่าอ้าวใครขายมาเม้นได้เลยค่ะแต่ย้ำว่าของแท้นะจ๊ะนี่ของแท้นะคะนี่กล่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วนี่ผลิตภัณฑ์จะเป็นอย่างนี้อืม อ่าตอนนี้นะคะเราก็มากรีดอายไลเนอร์ซ้ำอีกหนึ่งรอบและก็ปัดมัสคาร่าเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเราจะมาปัดแก้มกันระหว่างรอขนตาแห้งนะคะเราจะปัดสีแบบว่าโทนแบบว่ายังไงดีล่ะคะสีชมพูอมผู้ชายดีกว่าไหมหรือยังไงอ่ะปัดไปเลยค่ะสีชมพูกับสีส้มผสมกันเพื่อที่ทำให้หน้าเราเนี่ยมีเลือดฝาดแต่เราก็ยังสาวเป็นเบลอยู่เหมือนเดิมนะคะสายบงสายเบลมาแล้วอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วก็ปัดขึ้นไปถึงหางตาเลยค่ะเพราะอะไรคะเราจะเป็นสาวเกาหลีที่สุขภาพดีนะคะอ่ะโดดารงดารานะแม่ดาราใหญ่มาแล้วนะจ๊ะและหลังจากนั้นค่ะเราก็มาติดขนตาปลอมกันซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราติดเนี่ยมันก็จะสวยเด่นขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยมองข้ามค่ะความติดขนตาปลอมไปถ้าอายุมากแล้วเนี่ยมีขนตาปลอมเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราแบ๊วมากยิ่งขึ้นนะคะคุณขาเชื่อไหมถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำตามค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยากหน้าใสหน้าสวยใช้ ACOLAB ค่ะคือดีเยี่ยมอืมสวยแล้ว อ่ะเอาละค่ะและต่อจากนั้นเนี่ยหน้าเราก็สวยกันแล้วนะคะเราก็จะมาใช้ลิปสติกสีนูดค่ะถามว่าทำไมต้องใช้ลิปสติกสีนูดคะMadamPamสีแก้ผ้าเหรอคะ <laughs> เปล่าค่ะลิปสติกเนี่ยสำคัญมากนะคะสำหรับผิวที่แบบว่าหมองคล้ำปากดำนะคะใช้สีนูดไปก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ดูผิวสุขภาพดีไง วันนี้เราเลือกใช้ลิปสติกสีเนื้อ matte นะคะออกทีวีเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าหืมMadamPam เนี่ยเป็นคนที่ผิวสุขภาพดีมากเลยค่ะแต่พอกอไปต้นคลิปเนี่ยหืมดีอยู่แต่ผิวค่ะที่เหลือหมด <laughs> นะคะอาทายค่ะอ่า สมัยก่อนไง <laughs> อมบวย <laughs> ทาปากสีอมบวยคืออะไรคะนูดมากนูดจนเหมือนกับป่วยนะคะ อ่ะแนะนำนะคะถ้าอยากทาลิปให้สวยอย่าพูดระหว่างทาค่ะ <laughs> เพราะมันจะเหมือนMadamPamคืออะไรคะเละค่ะเละเลยนะคะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้นี่เลยค่ะลิปสติกสีแดงเนี่ยทาเข้าไปข้างในเพื่อให้ดูแบบว่าเฮ้ยมีความระเรื่อชุ่มชื่นอ่า ถามใช้ติ้นได้ไหมได้ค่ะแต่ฟันจะแดง อ่า และแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าจะทาลิปให้สวยเนี่ยอ่ะเราลองดูตัวนี้อันนี้ก็คือหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เคยใช้มาแล้วนะคะเราก็จะใช้เนี่ยสีแดงๆเนี่ยทาเข้าไปข้างในเพื่อให้ลิปเนี่ย matte ที่สุดนะคะแล้วค่อยทากลอสอ่าMadamPam คะMadamPam มาสอนเนี่ยให้เราเนี่ยทาลิปแบบว่าอย่าพูดมากไม่ใช่เหรอคะแต่ทำไมMadamPamพูดไม่หยุดเลยคะถ้าเกิดว่าพูดไม่หยุดเนี่ยมันก็นิดนึงนะคะอ่าเด้อเราจะได้สวยไงเดี๋ยวคนดูไม่รู้เรื่องอ่าเห็นนะอ่ะเดี๋ยวทาทับอีกทีหนึ่ง อืมนูดและสุขภาพดีไปแล้วค่ะเห็นปะแค่นี้แหละแล้วก็สวยพร้อมออกทีวีแล้วจ้ะ ค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความสวยแบบดาราที่MadamPamสร้างมาตรฐานไว้สูงมากโถMadamPamเนี่ยเป็นคนไม่สวยนะคะคุณขาก็ต้องแต่งก็ต้องเติมเยอะหน่อยแต่ที่สำคัญค่ะผิวสวยๆไปตามหากันได้ที่นี่เลยค่ะ ACOLAB ค่ะบอกไว้เลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วคุณจะพัฒนาผิวที่พักผ่อนน้อยที่พังที่ไม่สวยของคุณเนี่ยให้สวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนค่ะตามหากันได้นะคะที่ลิงก์ที่มาดามทิ้งไว้ด้านบนและที่สำคัญค่ะ ACOLAB Miracle System Renewal Cream นะคะตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวของคุณเนี่ยฟื้นฟูได้อย่างชัดเจนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปตามหากันดูนะคะเพราะMadamPamสวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะบ๊ายบาย